โอเค ไปนะ อะค่ะ อะ ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นจนตอนนี้ อะ สภาพใจเราก่อนพี่ พี่ พี่ทราย
ใจก็คือจริง ๆ โอเคขึ้นนิดนึง เพราะว่าก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรานึกออกไหมแต่มันก็ยังมีคนวอลแวร์ว่าแบบใช่หรือเปล่า
เออ
ยังสืบไม่ถึงหรือเปล่า เราก็แบบ
ยังสืบไม่ถึงไปอีก
ทำไมหรอ คือทำไมทำไมจะต้องให้เป็นเราให้ได้เข้าใจว่าว่า
อื อ ๆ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 
มันไม่ใช่เราแล้วมันเสียใจหรอ หรือยังไงอะไรเงี้ย ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เออ ๆ ๆๆ อย่าง อย่าง อย่างตอนนั้นเองมันสร้างความตกใจให้กับตัวเราขนาดไหนคะ?
ตกใจมาก คือ คือเราอ่ะ เราเป็นมนุษย์ที่อยู่ๆเราก็จะโดนข่าวอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วล่ะแต่มันก็จะเป็นเชิงเหมือนข่าวเมาแบบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย จุกจิก แต่อันเนี้ยคือมันเป็นคดีที่ร้ายแรงเนาะ แล้วข่าวมันก็ดัง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คดีมันยังไม่เสร็จสิ้น มันยังขยายผลอยู่
อืม
มันยังแบบ
อืม
เอายังสืบอยู่ว่า เอ้ย ที่คนนั้นเสียชีวิตเกี่ยวหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆมีชื่อแบบคนนี้แน่เลยค่ะ อย่างเงี้ย เราก็แบบเฮ้ย
เออ
มันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้ตัวว่ามันไม่ใช่เราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย มัน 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 มันเกินกว่าไอ้ข่าวที่
ค่ะ
มันจะเมาส์เล่นกันทั่วไป หรือว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะ
ก่อน ก่อนที่จะมีชื่อดาราออกมา พี่ พี่ทรายรู้จักไซยาไนด์มาก่อนไหมคะ?
คือเราอ่ะอ่านนิยายสืบสวน
เออ
นิยายสืบสวนเนี่ยแบบเจ็ดในสิบเล่มมันต้องมีชื่อนี้คินดาอิจิโคนันเนี่ยมันต้องมีเออมันจะต้องมีเราก็แบบว่าอู้แบบเป็นแบบเป็นยักษ์แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้รู้ขั้นตอนกระบวนการในการที่จะแบบเขาเอามาใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่าเรารู้ว่าพวกล้างเครื่องประดับพวกเชื่อมทองเชื่อมเหล็กเนี่ยโอเคเขาใช้ก็อันนี้ก็คือรู้จากนิยายล้วนๆนะนะแต่ก็อ่ะรู้ว่ามันคือสารพิษแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มเนี่ยเราเห็นเหมือนมีข่าวว่าอ่ามีชื่อของนักแสดงอ่าสั่งซื้อ
อืม
เราก็โอ้โหนักแสดงมีเป็นพันเป็นหมื่นเนาะเราไม่มีวันรู้แต่ก็คือเออเออใครวะในใจในใจว่าเออใครวะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแล้วก็จบวันรุ่งขึ้นเราก็ไปกองก็ไปถ่ายก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์จนแบบเพื่อนเพื่อนแคปข่าวมาให้บอกว่า
เออ เอออา ๆ ค่ะ อืม
นางเอกร้อยล้านค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าเพื่อนอำ
ค่ะ
เออว่าแบบกูร้อยล้านคนเดียวหรือเปล่ายี่สิบกว่าปีที่แล้วใครมาจำก่อนเลยอย่างเงี้ยเออมันนานมากแล้วนะเพื่อนก็บอกว่าคือมึงที่แคปมาให้อะเพราะมันมีคนทายชื่อเว้ยมันมีมันมีในคอมเมนต์ที่แบบอ่ะมีทั้งตัวย่อบางคนมาชื่อจริงสักศาสตร์มาเลยก็มีแบบระบุแบบอย่างเต็มที่
<chuckles> เออ อือๆๆ อา อากระบะทรายแมว มีต่างๆ
เออแบบว่า
เออ
คือมันคิดเป็นอื่นไม่ได้อ่ะคืออีกนิดก็เดินมาแบบดึงแขนแล้วอะ
อา
เราก็เลยถึงต้องแบบแล้ววันนั้นน่ะด้วยความที่ว่าพออยู่กองอะค่ะถ้ามันปล่อยให้เนิ่นนานเราไม่รู้ว่ากว่ามันจะจบอะฉันแบบตอนเย็นมาแล้วตำรวจจะแบบเออมาเลยหรือเปล่าขอสอบถามคุณมีชื่อเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ค่ะ <chuckles>
เฮ้ยเราก็เลยต้องรีบแบบว่าไม่ใช่นะคะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แต่กลายเป็นว่า ก็คราวนี้ก็แบบว่าวุ่นวายมาก ก็อย่างที่ อย่าง อย่างที่เมื่อกี้บอกว่า ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องอยากให้เป็นเราให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริง
อืมๆ
ๆ แล้วอะในเนื้อข่าวอะ ก็ระบุไปด้วยว่าเป็นแบบ อ่า ภาพยนตร์สายแบบ คอเมดี สายฮา อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่เล่น ไม่ได้เล่น <chuckles> ก็เรื่องที่มันได้ก็ไม่ ไม่ ไม่ฮา อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นเราโกรธไหม ด้วยความที่มันเป็นชื่อเราออกมาเป็นแบบโพล่ง
คือตอนตอนที่เขาใบ้อะก็ยังประมาณหนึ่งค่ะ
ๆเลย
เพราะว่าใจเราอะรู้ว่า หนึ่ง คือเราไม่ใช่อะอยู่แล้ว
ค่ะ
อะฮะ
แล้วก็คือ โอ้โฮ นางนาคมัน ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ
อืม
นเรศวรก็นานมาก
นานมาก
ๆ แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่น่าจะแบบ คงวนมาไม่ถึง แต่พอแบบว่าพอวนมาถึงแล้วแบบคนที่ทายก็ยังดื้อมากเลยจริง ๆ อะเพราะว่ามีคนแบบไปเถียงว่าแบบ
อือๆ ๆ
เฮ้ย ในข่าวเขาก็บอกว่าสายฮา หนังพี่ทรายไม่ฮานะ หรือว่า
อือ ๆ ๆ
เฮ้ย พี่ทรายเขาเขียนแล้ว เขา เขาเขียนในเฟซบุ๊กแล้วว่าแบบไม่ใช่เขานะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังจะมีแบบว่า ถึงใช่อะเขาก็ไม่ยอมรับหรอกค่ะว่าใช่ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวความจริงก็จะต้องเปิดเผย
<laughs>
ก็คือแบบ
ค่ะ มัน มันมีกระทั่งพี่ฮาย ขอโทษนะ แบบว่าเห็นพี่ทรายผอมลง คนบอกว่า เนี่ยแหละอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกวงการนี้ด้วยหรือเปล่าไปอีก
ซึ่งเราว่ามันแบบ
โยงมาทุกอย่าง
คนเรามันจะเสพไซยาไนด์ทำไม
<laughs>
<chuckles>
เออ
หนึ่ง ใช่ไหม คือเออ
ค่ะ
มันเป็นสารพิษเนาะ แล้วก็ แล้วก็ยังโยงไปอีกว่าแบบ เพราะว่าเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า ก็เลยจะเอามาเพื่อแบบ
อือ ๆ ๆ
อา เปา
ทำ
อา
กา
เออสร้างอะไรที่มันแบบ
ๆ ๆ
คือ หนึ่ง นะคะว่าเราอะหยุดกินยาซึมเศร้าอะมาได้ สาม ปีแล้วอาการเราโอเคทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
แล้วถึงตอนที่เป็นเนี่ย เราก็หาหมอดูแลกินยาของหมอตลอด แล้วก็ไม่ได้มีแนวโน้มจะทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายคนรอบตัว อาจจะพูดอะไรงี่เง่าบ้าง
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าไม่ได้แบบเป็น มีความรุนแรงที่จะทำร้ายอะไรใครแล้ว
ค่ะ
เราอยากจะ
เออ
ซึ่งมัน เราว่ามันกระทบไปหมดเลยคราวเนี้ย มันเลยกลายเป็นว่าเหมือนว่า
งานยกเลิกไหม?
มองว่าคน ยัง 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 แต่คือ คือ คือเหมือนที่กองอะเขารู้เรื่อง เขาก็แบบ "แกไม่ต้องคิดมากเออ
อาถามเลยเออ
เฮ้ยก็ต้องดีใจหรือเปล่า
เออ ๆ ๆ
เขาคิดถึง" แบบไม่ดีใจ
อา มันเป็นเรื่องร้ายแรงอะ
เออ
มันร้ายแรง
เนาะ
มันร้ายแรงมากๆอืม
คือคนใกล้ชิดอะรู้แหละว่าเรายังไง
ใช่ คือคนใกล้ชิดรู้ แล้ววันนั้นโชคดีมากว่าที่อยู่กองอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนแบบ เออ แกไม่ต้องเครียดนะ
อา
เพราะว่าเรา คือเราแบบ เฮ้ย อะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ๆ
มันงงเนาะ เป็นเราอีกแล้ว
เรางง
แล้ว แล้วการที่เรา มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมา มันส่งกบ ส่งผลกระทบกับ กับโรค ซึมเศร้าที่เราเคยเป็นไหม?
ไม่ค่ะ ไม่ ๆ ๆ ๆ คือโอเค เรา เรา suffer แหละว่า
เราอยู่
นอกจากจะโยงแล้วอะ ยังจะพยายามให้เป็นเราให้ได้อะ โยงอะมันเป็นไปได้แหละ เราก็เข้าใจว่ามันพาดหัวมาว่า ร้อยล้านมันก็มีอยู่ ยี่สิบ คนอะ ชื่อมันก็จะวนอยู่อย่างงี้
ค่ะ
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าคือมันวนมาที่เราอีกแล้วอะแบบกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆๆ
เรื่องดี ๆ ไม่วนมาบ้างวะ อะไรอย่างงี้ไง
เรามีโอกาสที่จะแบบ เออ แจ้งความไหม ให้มันแบบ อย่างน้อยมันก็เป็นการเกราะเรา
จริงๆ ก็คือแคปก็คือแคป แคป แคปอันที่ค่อนข้างร้ายแรง อันที่ค่อนข้างจะ ไม่โอเคไว้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคือตอนนี้ด้วยความที่ว่าทรายอยู่กอง
เออ ๆ
ออกกอง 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 แล้วก็แบบขอเอา ขอเอาใจกับสมาธิอะไปอยู่ที่หน้ากองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
งานก่อน
เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะกระบวนการการฟ้องร้องอะ คือยังไงเราก็ต้องมานั่งอ่านไง
ค่ะ
ว่าเขาด่าอะไร เขาแบบเขาสาปเรายังไง อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อาเสียเวลาเราไปอีก
หนึ่ง คือเสียเวลา สอง คือแบบ เราจะไม่มีสมาธิที่จะแบบไปทำงานอะไรให้มันให้มันโอเคแต่ว่าจริงๆแล้วอะเรื่องพวกเรื่องพวกหมิ่นประมาทมันมันมันอายุความจากวันที่เราเห็นข้อความอะมันมันมีอายุความที่นานพอสมควรเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อะฮะ
เออ
มันก็ถ้าถ้าแบบว่าหมด part งานออกกองอะไรแล้วแบบกลับมาฮึบแล้วก็อะไรได้จัดการได้ก็อาจจะอ่าต้องบอกแบบนี้ว่าอาจจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราหนึ่งคืออย่างที่บอกว่ามันร้ายแรงแล้วมันไม่ใช่แค่ข่าวเมาส์แบบเมาส์
อา
ทั่วไป
ขำเมาส์ทั่วไปอันนี้มันคือคดีร้ายแรงและคดีก็ยังไม่จบด้วยอยู่ๆจะเอาชื่อฉันไปยัด
ก็ไม่ได้
ไม่ได้เออ
อะฮะ
รู้สึกไงบ้างที่แบบว่า อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเรื่องมันจะเปิดเผยชื่อนักแสดงออกมาแล้วว่าเป็นใคร แต่ว่าคำด่ามันด่าไปแล้วอะพี่ทราย
ต้องมีรับ
ต้องการคำขอโทษ หรือว่าอยากได้อะไรที่มันแบบ
เราไม่เคยได้รับคำขอโทษอย่างจริงใจจากใครเลยนะยกเว้นเป็นคำสั่งศาล
เออ
<laughs> คือเราเราคิดว่าบางคนก็อาจจะแค่แบบแกก็แค่เดาเองอ่ะก็ข่าวอ่ะก็ข่าวมันหินมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบจริงๆแล้วมนุษย์เราไม่ได้ต้องเป็นวงในในทุกๆเรื่องหรือรู้หรืออะไรขนาดนั้นก็ได้ไหมเพราะว่ายิ่งอย่างเรื่องแบบนี้ค่ะตำรวจเขาสืบอยู่แล้วนึกออกมาแล้วแล้วมันเป็นคดีที่มีความสูญเสียเยอะมากคือหลายๆหลายๆครอบครัวคือเสียคนในครอบครัวไปหลายๆคนไม่ได้ไม่ได้เสียชีวิตแต่ก็เสียเงินเสียทองกันแบบมากมายมหาศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่จบแล้วก็แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องมันไม่สนุกเลยสำหรับใครก็ตามคุณอ่านข่าวแล้วคุณอาจจะมันน่ะแต่ว่าคุณลองนึกถึงว่าถ้ามันเป็นคนใน
เออ
คนนั้น
ครอบครัวคุณหรือว่าเป็นชื่อคุณที่อยู่ๆแบบคนนี้ค่ะซื้อแบบเฮ้ยเฮ้ยแล้วเขาจะรู้สึกยังไงแล้วยิ่งไม่รวมกับคนที่แบบว่าหมั่นไส้อีทรายนี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็แบบอันนี้ก็บันเทิงไปกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากเตือนสติไหม บางคน เพราะมันก็ต้องทบงานด้วย กระทบจิตใจด้วย กระทบหลาย ๆ อย่าง ชื่อเสียงอีก อะไรเงี้ยคนก็
แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะคนทั่วๆไปส่วนใหญ่อ่ะทรายเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะแค่แบบเดาแบบขำอยากจอยอยากมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางคนที่แบบจงใจมากๆจะให้มันแบบว่าให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรให้ได้แสดงว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะคือมันไม่มีประโยชน์กับใครเลยจริงๆนะด้วยด้วยเรื่องด้วยเรื่องแบบนี้ที่จะสร้างความรู้สึกไม่ดีต่อกันหรือว่ามองว่าแบบอ้าวไม่ใช่ก็ไม่เห็นซีเรียสเฮ้ยซีเรียสคุณ
อืม
ซีเรียสไม่มีใครอยากอยู่ๆแบบ
อา
มีชื่อไปข้องเกี่ยวอยู่แล้วคุณคุณลองคิดว่าวันหนึ่งคุณแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปทำงานแล้วเปิดมาแล้วเพื่อนมาล้อหรือว่าเปิดมาแล้วเห็นชื่อตัวเองว่าอาจจะเป็นมีส่วนแบบสั่งสารอันตรายหรืออะไรอย่างนี้มาไม่ตลกไม่สนุก
เออ เพราะเพราะว่าเหล่านี้มันยังคงอยู่ใน Social ตลอดไปเหมือนกัน
เปิดมาก็ ช เจอขึ้นชื่อก็เจอ
ถูกไหมมันยังเจอชื่อพี่ทรายอยู่ใน ในเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วที่แย่ที่สุดก็คือมีคนบอกก็ก็ชื่อไซคะไซยาไนด์เราแบบ
มันหนักใจนะ คราวนี้
<chuckles> โยงไปเรื่อย
เออ
เออให้เกียรติความทรงจำที่แบบว่าพ่อฉันตั้งชื่อจากหนังเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออ
อา ๆ อยากอยากจะบอกอะไร หรือว่าอยากจะเตือนสติกับใครที่ยังคงเชื่อว่าเป็นพี่ทรายอยู่ไหมคะ?
ก็เบาได้เบาอะค่ะจริงๆแล้วว่ามัน คือจริงๆถ้าถ้ายังปักใจขนาดนั้นมันใจว่ามันคงเกินเตือนอ่ะฉันคิดว่าลูกหลานคงพยายามแล้วแต่คงเตือนไม่ได้แล้วฉันเป็นใครถึงจะไปเตือนเขาใช่ไหมโอ้น่าจะน่าจะหนัก
อืม อา ก็คงหนักแล้วแหละ
ได้อยู่
แล้วจริง
เออ โอเค
พี่ทรายอีกนิดเสริมอีกนิดนึงก็คืออย่างพี่ทรายเนี่ยก็คือโดนพิษโซเชียลค่อนข้างแรงเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเจออะไรหลายอย่างเลยพี่ทรายเซ็งไหมอะไรก็อะไร
ๆได้จ้ะ ตำบลกระสุนตกอ่ะอันนี้คือบางทีพูดกันเองอะว่าแบบว่าเอออะไรอะไรก็กูเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออ
เออ ๆ ๆ
เออเอาเออคือคือจะ คนจะแบบว่าเออก็ชินไหมมันไม่ใช่เรื่องต้องมาชินปะวะมันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งปรับใจตัวเองให้ชินกับว่ายังไงฉันก็โดนหรือเปล่ามัน
เออ เออ
มันคือคนที่พยายามพุ่งมาที่เราอ่ะเพราะว่า ประมาณเรื่องเมาส์แบบว่าเก้าเรื่องสิบเรื่องที่ผ่านมามันก็ไม่จริงสักเรื่องไงแล้วก็จะเอาให้จริงสักเรื่องให้ได้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะเออมันมัน
เออ เออ เออ
มันเลยกลายเป็นเหมือนเราต้องมานั่งอธิบายทุกครั้งถึงสิ่งที่มันไม่จริงแล้วพอเราอธิบายไปคนก็บอกว่าก็ไม่จริงหรอก
เออ
ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันค่ะยากมากมันกลายเป็นแบบเหมือนพูดซ้ำพูดซากไปเรื่อยๆแล้วก็อ่ะพอเรื่องนี้อ่ะหมดละอ่ะมาใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ยแบบพอแล้วนะ
อืม
เออ ๆ ๆ ๆ
พอแล้วนะปีนี้ ไม่เอาแล้วนะเออจบได้จบพอได้พอ
เออ ๆ ๆ
โอเคคร
โอเคค่ะพี่สาย
ขอบคุณค่
ับ
ได้ค่ะพี่ทรายพี่
อิน
ะ
เสิร์ฟนิดนึงนะ
เสิร์ตก่อนเลย
ทันอยู่ได้อยู่